สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong หลังจากที่เรียกร้องกันมากให้ผมพูดถึงมะเร็ง และคลิปนี้ผมอยากให้คุณแชร์เยอะๆ แชร์ไปหาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาว่าเขามีโอกาสรอด และถ้าเกิดเขารอดจากมะเร็งได้ มันจะเป็นบุญกุศลมหาศาลเลย และสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง ไม่ว่าคุณจะเป็นระยะ 3 ระยะ 4 คุณมีความหวัง เพราะหลายคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนั้นรอดตายด้วยวิธีการออโตฟาจี แม้ว่าหมอจะบอกว่าคุณอยู่ได้ไม่ถึง 6 เดือนก็ตาม หลายคนเขารอดตายมาแล้ว มันสำคัญที่ใจ และสำหรับคนที่มีญาติ มีพ่อแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย ต้องตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดี และที่สำคัญก็คือวิธีการนี้สามารถใช้ร่วมกับวิธีการไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด ฉายรังสี X หรือคีโม และอื่นๆ และสิ่งใดก็ตามที่หมอทุกคนเห็นด้วย ผมไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ถ้ามีหมอกลุ่มหนึ่งขัดแย้งกับหมออีกกลุ่มหนึ่ง พูดง่ายๆหมอสองกลุ่มความเห็นไม่ตรงกัน แบบนี้คุณก็ต้องไปฟังความเห็นของหมอทั้งสองกลุ่มและนำมาวิเคราะห์ว่าข้อมูลของใครอัปเดตทันสมัยมีความถูกต้องน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ถูกไหมครับ เรื่องการรักษามะเร็งด้วยออโตฟาจีพูดถึงกันมากในช่วงปีหลัง และผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้นำให้คนอดไม่ใช่แค่ IF อดแค่ 16 ชั่วโมง ผมพูดถึงการอดข้ามวัน การอดหลายๆวัน และผมไม่ใช่แค่พูด ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทำไมผมจะต้องอด 4-5 วัน และผมจะมาอธิบายว่าการอดหลายวันนั้นมันมีผลต่อการรักษามะเร็งยังไง มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมะเร็งมันถึงหาย เคยมีข่าวในปี 2016 การได้รับรางวัลโนเบลไพรส์ของศาสตราจารย์โยชิโนริ โอซุมิ และรางวัลที่ว่านี้อ้างอิงถึงการทดลองในยีสต์ มันก็เลยมีดราม่าว่าไอ้การทดลองในยีสต์นั้นมันไม่แน่ว่าจะส่งผลในมนุษย์ และเป็นที่มาของตอนหนึ่งในรายการชัวร์ก่อนแชร์ ซึ่งปกติผมก็ยกย่องว่าคุณควรจะวิเคราะห์ก่อนที่จะแชร์ แต่ว่าในครั้งนั้นผมเห็นต่าง เรื่องคลิปชัวร์ก่อนแชร์ในตอน autophagy นั้น ผมเชื่อว่าผู้อ่านข่าวคงไม่ทราบสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ คือก่อนที่ศาสตราจารย์โยชิโนริจะได้รับรางวัล Nobel Prize นั้น มันมีการทดสอบกันในหนูแล้วว่าออโตฟาจีเกิดขึ้นจริงในสัตว์มีนม หนูที่กินวันละมื้อโดยให้ช่วงเวลากินแค่2ชั่วโมงเนี่ย มันมีอายุยืนกว่ากลุ่มอื่นๆ ที่กินวันละหลายมื้อ ไม่ว่าจะให้อาหารแบบไหน ตราบใดที่มันยังกินวันละมื้อ มันก็อายุยืน และไอ้หนูที่กินวันหนึ่งหลายๆมื้อมันก็อายุสั้น และไม่ว่าทดลองซ้ำโดยสถาบันไหน โดยเฉพาะในอิสราเอลใช้หนูร่วม 30,000 ตัวเลย ผลออกมาเหมือนกันหมด และคุณคิดดูแล้วกันว่าการทดลองทุกครั้งเนี่ยเขาอ้างอิงผลงานตีพิมพ์ ของศาสตราจารย์โยชิโนริโอซุมิ ที่พูดถึงทฤษฎีนี้ที่เขาทำในยีสต์หลายสิบปีก่อน ในเมื่อมีการอ้างอิงผลงานของท่านที่ทำในยีสต์มากมายขนาดนี้ ก็เลยส่งผลให้ท่านได้รับการเสนอชื่อและได้รับรางวัล Nobel Prize สาขา Physiology or Medicine ในปี 2016 และผมต้องย้ำว่าท่านไม่ใช่หมอ ท่านไม่ได้จบมาทางการแพทย์ แต่ว่าได้รับรางวัล Nobel Prize สาขาทางการแพทย์ ท่านเรียนมาทางพืช แล้วก็มาหนักทางด้าน ไมโครไบโอโลจี แต่ว่าผลงานนั้นมีประโยชน์ต่อวงการแพทย์มากมายมหาศาลในเวลาต่อมา พระพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสไว้ การฉันวันละมื้อทำให้เป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง มีกายเบา มีกำลัง และอยู่สำราญ คำว่าอาพาธน้อยเนี่ย ความหมายก็คือป่วยติดเตียงน้อย มีโรคเบาบาง มีความหมายว่าอาการของโรค เช่นภูมิแพ้ปวดหัว วิงเวียนศีรษะ มีกายเบาก็คือผอม ไม่อวบไม่อ้วน เดินเหินสบาย มีกำลังก็คือมีแรงเยอะ คนทั่วไปมักจะมองว่าคนที่ผอมนั้นมีแรงน้อย ซึ่งไม่จริง ไอ้คนที่อวบเนี่ยคือคนที่แบกไขมันเอาไว้ ขณะที่คนที่ผอมเขาไม่ได้แบกไขมัน เขาก็เลยมีแรงที่จะแบกหามได้เยอะ แล้วก็อยู่สำราญก็หมายความว่ามีกิเลสต่ำ ไม่เลือกกินแบบคนกินสามมื้อ แล้วคุณสังเกตไหมคำถามที่ถามกันมากที่สุดในโลก เย็นนี้จะกินอะไรดี แล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกวัฒนธรรม แล้วมันต้องบอกด้วยนะว่าเย็นนี้ไม่ใช่กลางวันนี้จะกินอะไรดี เย็นนี้จะกินอะไรดี และคนที่กินสามมื้อนั้นจะเลือกกินของอร่อย ขณะที่คนที่กินมื้อเดียวนั้นเขาจะไม่เลือกกิน อาหารอะไรเขาก็กินได้ อาจจะเกิดจากการที่เขาอดมา 23 ชั่วโมง กินง่าย และอาจจะมีคนแย้งว่าคุณจะเชื่อพระพุทธเจ้าได้ยังไง พระพุทธเจ้าไม่ใช่หมอ ที่สอนคนอื่นสอนให้เดินสายกลาง แต่ตัวเองกลับสุดโต่ง กินวันละมื้อ เชื่อได้ที่ไหน พระพุทธเจ้าท่านเชื่อเพราะท่านปฏิบัติและเห็นจริง มันไม่เกี่ยวกับว่าต้องเป็นหมอหรือนักโภชนาการ หรือเป็นภิกษุที่ปฏิบัติด้วยตัวเอง และเห็นว่าของดีของแท้จริงมันเป็นยังไง และผมอยากให้คุณปฏิบัติ คุณจะได้เห็นแจ้ง และไม่เกี่ยวกับว่าจะจบปริญญาทางโภชนาการมาหรือเปล่า และจะว่าไปแล้วว่าคนอินเดียเขารู้กันมานานแล้ว รู้มาก่อนพระพุทธเจ้าซะอีก มนุษย์ยุคหินเนี่ยก็คือ 3,400,000 ปีก่อน จนมาถึงช่วง 5,000 ปีก่อน ที่เปลี่ยนมาเป็นยุคสำริดพูดง่ายๆช่วงที่ไม่มีเกษตรกรรม สมัยนั้นมนุษย์กินวันละมื้อ แล้วก็อดอดอยากๆบางวันก็ไม่มีกิน ก็คือพวกนี้อยู่ในถ้ำกัน แล้วเขาอยู่รอดมาได้ยังไง ไอการที่มีเวลาเป็นล้านปีเนี่ยยีนส์ของมนุษย์มันถูกโปรแกรมไม่ให้กินตลอด ให้มันมีกินบ้างอดบ้าง กินบ้างอดบ้าง และโยคีฤาษีนักบวชหลายนิกายในอินเดียกว่า 5,000 ปีเขาก็รักษา tradition นี้ก็คือการกินวันละมื้อ รวมถึงพระพุทธเจ้าด้วย และตามบันทึกของมาโคโปโลชาวอิตาเลียน เขาพบว่าคนที่มีอายุยืนยาวจำนวนมากในอินเดีย มีอายุนับร้อยปีเลย และความลับของผู้ที่มีอายุยืนยาวที่มาโคโปโลพบก็คือคนเหล่านี้กินน้อยมื้อ ในสงครามโลกครั้งที่สองก็มีการทดลองในหนู โดยนักวิทยาศาสตร์เยอรมันว่ามันมี2กลุ่มกลุ่มหนึ่งกินให้อิ่ม อีกกลุ่มหนึ่งให้อาหารน้อยกว่าไอ้กลุ่มแรก 30% ปรากฏว่าไอ้กลุ่มที่2เนี่ยที่ได้อาหารน้อยเนี่ยมันอายุยืนกว่า แต่สมัยนั้นเขาไม่รู้เขาไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น Autophagy มาจาก auto และ phagy auto ก็คือตัวเอง อย่างเช่น automatic อย่างเงี้ยก็คือไขลานเอง phagy แปลว่ากิน eating autophagy ก็คือการกลืนกินตัวเอง แต่ว่าเราพบว่ามันไม่ใช่กลืนกินตัวเองธรรมดา มันกลืนกินพวกพ้องด้วย พวกพ้องที่ไม่มีประโยชน์แล้ว และถ้าเกิดคุณมีสตางค์นะ คุณหาซื้อ extra virgin olive oil เอาของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข รสชาติมันหอม กลืนง่าย ไม่บาดคอแบบของปลอมหรือของปลอมปน สิ่งที่ผมชอบพูดก็คือความเข้าใจผิด ผมต่อสู้กับน้ำมันพืชขวดใส ผมไม่สนับสนุนให้คนกินน้ำมันพืชขวดใส และหันมากินน้ำมันหมู และความเข้าใจผิดอีกอันนึงก็คือปลากระป๋องเขามองว่าเป็นอาหารจังฟู้ดที่ไม่ควรกิน แต่ว่าปลากระป๋องที่ได้มาตรฐาน ส่งออกไปอเมริกาในยุโรปถือว่าเป็น superfood เป็นของดี และด้วยความร่วมมือความกรุณาของบริษัทไทยยูเนียน ก็ผลิตตามมาตรฐานในประเทศพัฒนาแล้ว ตามสเปคตามรสชาติที่ผมกำหนด ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อที่ Line @Loy's Choice ในร่างกายของมนุษย์นั้นมันมีกระบวนการ2อย่างที่คุณต้องทำความเข้าใจ mTOR กับ Autophagy ทั้งสองอย่างนี้จะต้องสมดุลกัน ต้องเกิดขึ้นสลับกัน เพราะว่ามันถูกโปรแกรมในยีนของมนุษย์มาเป็นล้านปีตั้งแต่ 3.4 ล้านปีที่แล้ว จนมาถึงประมาณ 5,000 ปีนี่เองที่เรามีเกษตรกรรมไอกระบวนการหลักที่ใช้ mTOR หรือการใช้โปรตีนจากอาหารเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่นำโปรตีนนำกรดอะมิโนจากอาหารไปใช้ เช่นการสร้างกล้ามเนื้อส่งไปยังเซลล์ต่างๆ ร่างกายต้องการเวลาสำหรับการสร้าง mTOR เนี่ย3ส่วน ขณะเดียวกันมันก็ต้องมีการซ่อม ไม่ใช่จะสร้างอย่างเดียว ไอการซ่อมเนี่ยเรียกว่า autophagy อันนี้ใช้เวลา1ส่วน ปกติเวลาร่างกายที่มีอาหารที่เป็นขยะ เราก็ขับถ่ายทางปัสสาวะอุจจาระ แต่ว่ามันมีขยะบางอย่างที่มันขับถ่ายด้วยระบบนั้นไม่ได้ มันก็ต้องเอามารีไซเคิล ก็คือเศษซากโปรตีน เศษซากไวรัส เชื้อโรคที่ตายไปแล้ว ที่มันอยู่ในเซลล์ รวมถึงเซลล์ที่มันผิดเพี้ยนไป มันก็ต้องเอาของเหล่านี้มากิน มันเหมือนกับคุณมีบ้าน ไอ้ mTOR เนี่ยก็คือจะสร้างบ้านอย่างเดียว หรือซื้อของใหม่เข้าบ้าน แต่ autophagy ก็คือการซ่อม การเอาของเก่าที่อยู่ในบ้านนั่นแหละมารีไซเคิล การทิ้งถังขยะธรรมดา ถ้ามันทิ้งได้มันก็ขับถ่ายทิ้ง แต่ของบางอย่างมันทิ้งไม่ได้ มันเอาไปทิ้งขยะไม่เป็น นอกจากมันใช้วิธีกลืนกินไปเลย และคุณคิดว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้กินอย่างเดียวหรือไง มันไม่ใช่ มันถูกออกแบบมาให้กินอาหารเป็นสิ่งที่เป็นหลัก ขณะเดียวกันมันก็สามารถย่อยไอ้สิ่งที่มันเป็นซากที่อยู่ในเซลล์เนี่ยเอามากินด้วย มันจะได้ประหยัดอาหารไม่ต้องไปออกอาหารทุกครั้ง ก็คือมันเอาเศษซากขยะเนี่ยมารีไซเคิลเป็นกรดอะมิโนแล้วก็เอามาเลี้ยงร่างกายต่อ โดยเฉลี่ยแล้วหลังจากที่คุณกินคำสุดท้ายไป 17 ชั่วโมง ซึ่งบางคนไม่เคยประสบ เพราะว่าภายใน 12 ชั่วโมงก็กินคำใหม่แล้ว มันจะเริ่มกระบวนการรีไซเคิลนี้ คนที่กินคีโตหรือที่เรียกว่า ketogenic มันก็จะเริ่มกระบวนการนี้เร็วขึ้น อาจจะเร็วขึ้นกว่ากันถึง 2 ชั่วโมง สิ่งที่สำคัญที่น้อยคนจะรู้เกี่ยวกับ autophagy ก็คือ autophagy เนี่ยมันมี 2 ระดับ อันแรกก็คือหลังจากที่คุณอดมาแล้ว 17 ชั่วโมง เซลล์จะเริ่มกินสิ่งที่อยู่ในเซลล์เอง ก็คือขยะที่มันอยู่ในเซลล์นั่นแหละ พูดง่ายๆจำนวนเซลล์มันยังมีเท่าเดิม แต่ว่าขนาดของเซลล์มันเล็กลง เปรียบได้กับเอากิ่งไม้มาทำเป็นเชื้อเพลิง step ที่ 2 มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณอดมาแล้ว 72 ชั่วโมง เซลล์จะเริ่มกระบวนการทำลายเซลล์อื่น ที่ไร้ค่าที่มันเป็นซอมบี้ที่มันไม่มีประโยชน์ ไอ้แบบเนี้ยจำนวนเซลล์มันลดลง พูดง่ายๆ เอาของที่ไม่ได้ใช้มารีไซเคิล อันแรกเนี่ยก็คือเอาขยะมารีไซเคิลซึ่งมัน make sense อันที่2เนี่ยเอาของที่ไม่ได้ใช้มารีไซเคิล ถ้าคุณมีแบงก์กงเต็กอยู่ แบงก์กงเต็กไม่ได้ใช้ เอามาเป็นเชื้อเพลิง และทำไมร่างกายผลิตแบงก์กงเต็ก ก็คือจริงๆแล้วมันอยากจะผลิตแบงก์จริงนั่นแหละ แต่ผลิตไปผลิตมาต้นแบบมันเพี้ยนเพี้ยนหนักจนกระทั่งเป็นแบงก์กงเต็ก และไอ้มะเร็งเนี่ยก็เปรียบได้กับแบงก์กงเต็ก มันก็เลยเป็นเซลล์ที่ไม่มีค่า และไอ้เซลล์ที่ไม่มีค่าเนี่ยมันมีอยู่ในคนทุกคน เพียงแต่คุณมีเวลาที่ขจัดมันทิ้งหรือเปล่า คุณเคยอดถึง 72 ชั่วโมงหรือเปล่า การอดถึง 72 ชั่วโมงนั้นเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะที่จะเริ่มนำแบงก์กงเต็กมาเผา ออโตฟาจีเนี่ยเปรียบเหมือนกับการเดินเครื่องยนต์ และไอ้เครื่องยนต์ที่ว่านี้มันเดินช้าๆนะกว่าจะสตาร์ทกว่าจะเร่งเครื่อง หลังจากที่คุณอดมาแล้ว 17 ชั่วโมง เครื่องยนต์ยังไม่ทำงานเลย มันจะเริ่มทำงานและทำงานแบบเบาๆ พูดง่ายๆ ถ้าเอาไปปั่นไฟเนี่ยไฟลี่ลี่ ผ่านไป 22 ชั่วโมง เครื่องมันเดินได้แค่ 6% ของกำลังของมันเท่านั้นเอง ช่วงแรกๆมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นช้ามากๆ เพราะว่ามันยังมีกลูโคส มีโปรตีนที่มันใช้ในลำไส้ในกระเพาะ เวลาผ่านไป 47 ชั่วโมง ยังเดินเครื่องได้แค่ 40% เท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็เร่งเครื่องของมันขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสูงสุดชั่วโมงที่ 72 นี่คือเดินเครื่องเต็มกำลัง ถ้าคุณอยากให้มันเดินเครื่องเร็วขึ้นนิดนึง คุณก็กินอาหารประเภทคีโต และงานที่มันทำได้ก็คือพื้นที่ใต้กราฟ ภาษาแคลคูลัสเรียกว่า integrate กราฟนี้เพื่อให้เห็นว่ามันทำงานได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณอดแค่ 23 ชั่วโมง คุณก็ได้พื้นที่เล็กๆ ถูกไหมครับ แต่ว่าคุณได้ทุกวัน ถ้าเกิดคุณอดแค่ 14 ชั่วโมง หรือ 16 ชั่วโมง มันไม่เกิดออโตฟาจีเลย แล้วถ้าเกิดคุณอด 71 ชั่วโมง คุณก็ได้สามเหลี่ยมพื้นที่ใหญ่ๆเลย แต่ว่ากระบวนการการขจัดเซลล์มะเร็งนั้นมันยังไม่เกิด คุณทำอย่างนี้ 10 ครั้งมันก็ยังไม่ขจัดเซลล์มะเร็ง มันยังเอาเศษกิ่งไม้มาทำเป็นเชื้อเพลิงอยู่ มันยังไม่เอาแบงก์กงเต็กหรือกล่องกระดาษมาทำเป็นเชื้อเพลิง คุณจะต้องอดให้มากกว่า 72 ชั่วโมง เส้นกราฟสีแดงนั้นผมแสดงให้เห็นว่า งานที่ออโตฟาจีหรืองานขจัดขยะเนี่ยมันมีความคืบหน้าแค่ไหน คุณได้กี่แต้ม เป็นต้นว่าถ้าเกิดคุณอด 23 ชั่วโมง ก็คือกินวันละมื้อ คุณก็ได้วันละ 0.3 แต้ม แต่ถ้าเกิดคุณอด 71 ชั่วโมง คุณก็ได้ 22.8 แต้ม แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันเป็นการเผากิ่งไม้ มันไม่เอาของปลอม อย่างแบงก์กงเต็กออกมาเผา คุณต้องอดให้มากกว่านั้น และหลังจากที่อดเกิน 72 ชั่วโมงเนี่ย คุณสังเกตว่ากราฟความคืบหน้าของมันเนี่ยเป็นเส้นตรงชันขึ้นไปเลย ก็คือมันมีความก้าวหน้าสูงมาก หลังจาก 72 ชั่วโมงไปแล้ว ในเมื่อ 72 ชั่วโมงแรกไม่ได้ช่วยขจัดเซลล์มะเร็ง ก็หมายความว่า 23 แต้มแรก ไม่นับ และหลังจาก 72 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย คุณได้คะแนนชั่วโมงละ 1 แต้ม และขอย้ำอีกครั้ง 72 ชั่วโมงแรกไม่นับแต้ม สำหรับการขจัดเซลล์มะเร็ง เพราะฉะนั้นคุณจะไปอดให้ถึง 72 ชั่วโมงแล้วหยุดเนี่ย มันน่าเสียดาย เพราะกระบวนการเผาแบงก์กงเต็ก กระบวนการฆ่าเซลล์มะเร็งนั้นมันยังไม่เกิด และผมย้ำหลายครั้งว่าในบรรดาผลไม้ที่คุ้มค่าที่สุดที่จะกิน คือผลไม้ที่คุณสามารถกินได้ทั้งเปลือก และผลไม้ที่มันโตช้าๆ ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้เมืองหนาว ที่เรียกว่าเบอร์รี่ แต่การกินเบอร์รี่นั้นคุณไม่ต้องกินวันหนึ่ง 4-5 ขีด ขอให้กินวันละนิด และวิธีที่จะกินเบอร์รี่วันละนิดเนี่ย และกินหลายๆอย่างร่วมกันเนี่ย ก็เอามา spray dry และทำเป็นผงเลย วันหนึ่งคุณจะกิน 1 ช้อนโต๊ะก็ได้ ผมชอบกินผสมโยเกิร์ต ก็หมายความว่าผมกินเบอร์รี่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ผสมกัน แล้วไม่ต้องกินเยอะ ถ้าคุณสนใจเบอร์รี่ผงที่ผ่านกระบวนการ freeze dry ก็คือไม่ผ่านกระบวนการความร้อน เก็บคุณประโยชน์จากเบอร์รี่ 100% ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรตามสไลด์ที่เห็น เชื่อว่าเป็นการส่งเสริมการรักษา ผู้ป่วยเบาหวานความดัน โรคไต รวมถึงผู้ป่วยมะเร็ง ยกเว้นช่วงที่อด ก็ไม่ควรกิน หรือกินได้น้อยมากๆ ผมกินสูตรนี้โดยการโรยไปที่หน้าโยเกิร์ต แล้วกระป๋องขนาด 800 ml เนี่ยมันใหญ่มาก ผมต้องทบทวนนิดนึงครับ ในเรื่องของระดับของการอดอาหารเนี่ยหรือ fasting เนี่ย เริ่มจากชั้นประถมก็คือกิน 2 มื้อ คุณมีช่วงของการกินแค่ 6 ชั่วโมง ก็คือจากคำแรกของมื้อแรก จนถึงคำสุดท้ายของมื้อสุดท้าย 6 ชั่วโมง มีช่วงอด 18 ชั่วโมง ไอ้แบบเนี้ยมันจะช่วยการเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ ทำให้ร่างกายเกิดภาวะที่เรียกว่าคีโตซิส มีพลังงานคีโทน เป็นการลดความอ้วน เป็นการรักษาเบาหวานประเภทที่ 2 ที่เถียงกันมาหลายสิบปีว่าเบาหวานมันรักษาไม่หาย และในที่สุดมันก็มีคนหายจากเบาหวาน ไม่ใช่หายคนสองคน เฉพาะคนที่ติดตามผมเนี่ยเชื่อว่าหายกันเป็นพันคนแล้ว มีรายงานเข้ามาเนี่ยเป็นร้อยแล้ว แต่ว่าไอ้ระดับปฐมอ่ะมันเกิดออโตฟาจีน้อยมากๆ มันแทบจะไม่เกิดเลย แต่มันก็ช่วยนะ เพราะอย่างคนซาอุเนี่ยเป็นมะเร็งน้อยมาก เพราะว่าเขามีช่วงอดถือศีลไม่กินอาหารอะไรเลย ในช่วงที่ดวงอาทิตย์ยังอยู่บนฟ้า ก็คือตีซะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถอดได้ 13-14 ชั่วโมง แม้ว่าไม่มีหลักฐานเรื่องของ autophagy แต่ว่าคนซาอุเป็นมะเร็งน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาอื่นๆ ระดับที่ 2 ที่เรียกว่าระดับมัธยม ก็คือเป็น IF 23:1 หรือที่เรียกว่า one meal a day กินวันละมื้อ แม้ว่ามี autophagy น้อย แต่ว่ามันเกิดขึ้นทุกวัน ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม มะเร็ง แล้วคุณสังเกตคนที่อายุยืนมักจะสมองดี คนที่เป็นภิกษุอยู่ในป่ากินวันละมื้อ พวกนี้เป็นโรคน้อยมาก และอายุยืนด้วย สมองก็ดีด้วย ระดับปริญญาตรีเรียกว่าอด 47 ชั่วโมง แต่ว่าผมต้องบอกว่ามันไม่เป็นที่นิยม มันเป็นแค่บันไดเดินไปสู่ระดับปริญญาโท ที่อด 71 ชั่วโมง ซึ่งไอ้ 71 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นการเริ่ม มันเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องที่เริ่มเดินเต็มพิกัด และระดับที่ 4 ผมเรียกว่าปริญญาเอกก็คืออด 95 ชั่วโมงขึ้นไป เหตุที่ผมบอกว่าปริญญาเอกมันไม่มีสูงกว่านี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอดได้ถึง 95 ชั่วโมงแล้วเนี่ย คือสมองอ่ะมันจะไม่หิว คุณจะอด 7 วันก็อดได้ สมองมันปิดคำสั่งหิวไปแล้ว แต่ว่าร่างกายหรือพละกำลังมันจะเริ่มถดถอย หลังจากที่คุณอดไปแล้ว 7 วัน ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับไขมันกล้ามเนื้อที่คุณมี คนที่มีไขมันเยอะๆก็สามารถอดได้นาน แต่ทั้งนี้คุณจะต้องมีเกลือแร่ หรือที่เรียกว่าอิเล็กโทรไลต์ให้มันด้วยนะ แล้วมีน้ำ คุณสามารถอดได้อย่างนี้เป็นเดือนเลยจนกว่าจะเสียชีวิต เรี่ยวแรงมันค่อยๆหดหาย แล้วคุณก็ตายในที่สุด การอดจนตายนั้นมันไม่ทรมานอย่างที่หลายคนเข้าใจ หลายคนเข้าใจว่าการตายที่ทรมานที่สุดคือการอด ตรงกันข้าม ถ้าอดเกิน 4 วันไปแล้ว สมองมันปิดคำสั่งแล้ว ไม่หิว และเผลอๆกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันจะมีแรงเหมือนเดิม กล้ามเนื้อมันก็จะไม่ถอย นะ จนกระทั่งไขมันมันเริ่มหมด และกล้ามเนื้อถูกกินนั่นแหละ แรงมันก็จะค่อยๆหมดตาม มีคนถามว่าถ้าเกิดไม่มีเงินจะซื้ออาหารเสริมเนี่ย พอมีอะไรที่คนจนจะกินได้บ้าง และมันไม่ใช่เฉพาะคนจนครับ ผมแนะนำทุกคนให้กินก็คือเครื่องเทศ ประมาณ 10 กว่ารายการ ที่ผมทำกินเอง แล้วก็มีคนอยากจะให้ผมทำขาย เพราะเขาขี้เกียจหาส่วนผสมแล้วมาใส่แคปซูล และผมแนะนำให้คุณทำกินเอง แต่ถ้าไม่มีเวลาทำ คุณก็สามารถสั่งซื้อได้ที่น้องชายผมตามสไลด์ที่เห็น ราคานี้ถือว่าขายถูกมาก ค่าวัตถุดิบกับค่าแรง บวกกำไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมแนะนำให้คนกินเบอร์รี่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ต้องกินมาก แต่ขอให้กินทุกวัน มันเปรียบได้กับอาหารเสริมตามธรรมชาติ มันเป็นส่วนที่ดีที่สุดของผลไม้ และมันมีน้ำตาลน้อย เอาละ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญของคลิปนี้ การทำออโตฟาจีเพื่อรักษาโรคมะเร็ง คุณต้องอดให้นานที่สุด เท่าที่ไขมันจะมี แล้วก็สภาพร่างกายคุณทนได้ แต่ผมขอย้ำนะครับว่าคุณต้องดื่มน้ำและอิเล็กโทรไลต์ก็คือเกลือเนี่ยจะต้องเติมเข้าไปตลอด ไม่ใช่อดโดยที่ไม่เติมเกลือเลย คือเกลือมันไม่มีพลังงานอะไรทั้งนั้น แต่ว่าร่างกายมันต้องใช้เกลือในการที่จะไปดึงไขมันออกมาใช้ และเคสที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ฮือฮากันมาก ก็คือเฟรด เอฟราด ผม pronounce เป็นภาษาอังกฤษ นามสกุลของเขาเป็นฝรั่งเศส เขาเป็นมะเร็งลำไส้ในระยะที่ 3 เขาอดนานถึง 21 วัน กินแต่น้ำ แล้วก็อิเล็กโทรไลต์ ซึ่งหมายถึงเกลือ ผมแนะนำเกลือชมพูหรือเกลือดำ ถ้าหาไม่ได้ก็เกลือทะเล ดีกว่าเกลือที่ไปขุดมาจากถ้ำ เวลาผ่านไป 21 วันที่ว่านี้ เขามาตรวจพบอีกครั้งไม่มีค่ามะเร็งเลย เซลล์มะเร็งถูกกินเกลี้ยง และเขาหายจากมะเร็งอย่างถาวร เขามาเขียนหนังสือขายดีมาก คุณสามารถดูเพิ่มเติมได้จากช่อง YouTube ของเขา การอด 5 วันเต็มนั้นมันยากเกินไปสำหรับคนส่วนมาก คนที่ไม่ใช่ฤาษี คนที่ไม่เคยฝึกมาแบบผม ไม่มี Fat Adapted ไม่เคยกินวันละมื้อมาก่อน หลายคนวันหนึ่งจะต้องกิน 4 มื้อ 3 มื้อยังไม่เคยกิน ยังทำไม่ได้เลย เรียกว่าชั้นอนุบาลยังไม่จบ แต่ว่าจะให้เขาจบปริญญาเอกอ่ะมันยากเกินไป ก็มีศาสตราจารย์วอลเตอร์ ลองโกคิดวิธีที่เรียกว่า fasting mimicking diet เหมือนกับเป็นการหลอกให้ร่างกายอด แต่ว่าไม่อดจริง พูดง่ายๆจบปริญญาเอกโดยที่ไม่ต้องเรียนหลักสูตรเต็ม และเป็นวิธีการที่มีชื่อเสียงมากและได้ผลกับผู้ป่วยรักษามะเร็งจำนวนมาก และผมตื่นเต้นมากกับวิธีการนี้ แต่ว่าสูตรอาหารของเขานั้นเขาไม่เปิดเผยเป็นสาธารณะ ให้แต่หลักการ ทีนี้ผมก็ต้องเอาหลักการที่ว่านี้มาวิเคราะห์ว่าอาหารของไทยตัวไหนที่สามารถกินได้ แล้วจัดเป็นคอร์สให้กิน และต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ทำขาย แต่ว่าจะให้สูตรไปทำกันเอาเอง แล้วก็วิธีการกิน ปริมาณที่กิน อันนี้จะต้องติดตามในคลิปหน้า เอาละครับ สำหรับคนที่พร้อมที่จะอดโดยที่ไม่ต้องไปกินอาหารที่ผมจะโชว์ในคลิปหน้า ก็คือ fasting mimicking diet เนี่ย คุณก็อดเลย แต่ระหว่างอดนั้น คุณควรจะกินเกลือหรืออิเล็กโทรไลต์ทุกวัน วันหนึ่งสัก 6 กรัม อาหารเสริมวิตามินเกลือแร่คุณยังกินได้อยู่ นะ ชากาแฟ โดยเฉพาะผงคาคาวเนี่ย ซึ่งผมอยากจะมาอธิบายเหลือเกินว่ามันต่างจากไอ้พวกโกโก้ยังไง ถ้าคุณสนใจกินแบบลัทธิสุดโต่งที่ผมเป็นผู้นำให้คนนับหมื่นนับแสนคนกินเนี่ยกินแบบอดๆอยากๆเนี่ยนะแต่ว่ากินยังไงไม่ให้หิวให้สุขภาพแข็งแรงชะลอวัยหรือแม้แต่ย้อนวัยก็หาคลิปชุดสุขภาพมาดูได้หรือจะเข้า Facebook กลุ่มกินน้อยอิ่มนานจะได้เห็นประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาปฏิบัติตามแล้วสุขภาพเขาดีขึ้นจริงๆไม่เสียค่าใช้จ่ายเอาละครับขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ สำหรับคลิปอื่นๆหรือคลิปหน้าคุณลองเข้าไปเช็ค ในชุดสุขภาพคลิกที่โลโก้แล้วก็ playlist ผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าคอมเมนต์ที่จะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิกที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ที่ท้ายชื่อเขาเวลาเขาคอมเมนต์ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอย
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผมแต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ IF ผมกินวันละหนึ่งมื้อเราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ยหรือกินแบบอดๆอยากๆนะอายุมันยืน
อ่า <laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อ๋อ อืม
อายุสั้นไอ้หนูที่อดๆอยากๆอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า